สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ
ใส่รถแล้ว
ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ
ใส่รถแล้วนะครับ เขาจะย้อนลงตัวนี้
วันนี้มีลูกค้า
ตัวนี้มันติดดินครับ
จากอำเภอใดฮือค่ะ
อำเภอประทาย
อำเภอปะทายจังหวัดนครราชสีมานะคะมาซื้อเครื่องหยอดข้าวโพดสามแถวจานคู่นั่งขับแบบขาธรรมดานะคะมาซื้อถึงร้านเลยนะคะมาซื้อถึงร้านเลยค่ะเดี๋ยวนี้กำลังชมสินค้านะคะกำลังชมสินค้าอ่าตัวนี้กำลังชมสินค้าว่าเป็นยังไงดูคุณลักษณะของเครื่องหยอดข้าวโพดสามแถวจานคู่นั่งขับแบบขาธรรมดานะคะคานเป็นคานสองชั้นความกว้างของคานก็คือหนึ่งเมตรสามสิบนะคะระหว่างร่องจากร่องหนึ่งไปหาร่องหนึ่งก็คือหกสิบห้าเซนนะคะตัวร่องมันดูจานเป็นจานใบขี้เมานะคะจานแหวกเป็นจานใบขี้เมาใบกบมีสองใบนะคะกบครั้งแรกไม่ลงก็ใบกบครั้งที่สองต่อนะคะตัวนี้นะคะดูถังข้าวโพดมีสามถังนะคะ
มันจะลองของมันเองเลยครับ
ในถังข้าวโพดอันเปิดให้เนี่ยในถังข้าวโพดนะคะจะมีจาน
มันจะหมุนของมันเลยครับ
อ่าสี่หุน จานสี่หุนตัวนี้นะคะอ่าข้าวโพดจะลงทีละสองเมตรระยะห่างของต้นคือยี่สิบเซนนะคะแล้วเราก็แถมจาน อ่าดูจาน จานสามหุนครึ่งนะคะจานสามหุนครึ่งให้ด้วยนะคะแถมจานสามหุนครึ่งให้ไปสามใบนะคะจานสามหุนครึ่งนี้ข้าวโพดจะลงทีละหนึ่งเมตรและห่างของต้นก็คือสิบห้าเซนนะคะตัวนี้นะคะ อ่าดูถังปุ๋ย ถังปุ๋ยนี้เป็นถังสเตนเลสตัวนี้ใส่ปุ๋ยได้ประมาณยี่สิบห้ากิโลนะคะถังปุ๋ยนี้เป็นถังสเตนเลสนะคะ
ต้องเอา
ดูนะคะตัวนี้ในถังนะคะตัวนี้ถังปุ๋ยนะคะ
บ่แม่นว่าออกข้างนอก
ถังปุ๋ยเป็นถังสเตนเลสนะคะ
เขาเวียนไปที่ไหน
อ่าทีนี้ดูกงจักร
พอเขาเวียนมาอยู่ มันก็แค่มาถือกับหลอก
กงจักรนะคะ
ถือกับหลอกหางมันอยู่ตรงเขา
อ่ากงจักรก็แน่นหนาดูโซ่ดูโชคนะคะ
เขาเขาหมุนเลยครับ
ขอบคุณลูกค้าอำเภอประทายมากนะคะ
ถอยเสียบ
ที่ไว้วางใจร้านก่อกนกการเกษตรอ่ามารับถึงที่เลยนะคะ
เวียนหมุน
ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะยินดีรับใช้ยินดีให้บริการนะคะมีของสต็อกไว้มากมายนะคะมาปุ๊บได้สินค้าทันทีไม่ต้องรอนะคะตัวนี้นะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากค่ะที่มาซื้อถึงที่เลยนะคะมารับถึงที่เลยนะคะจากอำเภอประทายมานะคะมาถึงอำเภอเลิงนกทา อ่าค่าน้ำมันก็ สองพันห้าร้อย นะคะลูกค้าว่านะคะไกลมากมาแต่เช้าเลยนะคะมาดูเพื่อความมั่นใจว่าสินค้าตรงตามสเปคหรือเปล่านะคะทีนี้ก็ตรงตามสเปคแล้วก็อ่าซื้อเลยนะคะลูกค้านะคะซื้อเลยพอใจนะคะตัวนี้นะคะขอบพระคุณมากนะคะ อ่าลูกค้านะคะที่ไว้วางใจเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ